ส่องฟีดแบ็กโซชียลหลังนนกุลแอฟน้อมรับคำว่าคู่รักแล้ว เล่นเอาหวานฉ่ำกันทั้งงานเลยล่ะคะเมื่อนางเอกสาวแอฟทักษอรและพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินทรกุลควงคู่ออกงานอีเวนต์ด้วยกันครั้งแรกเสิร์ฟโมเมนต์สุดฟินทั้งทำอาหารทั้งป้อนหวานเจี๊ยบชวนมดไต่ แถมทั้งคู่ยังให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกด้วยว่าน้อมรับทุกคำจะเรียกคู่รักก็ไม่ติดอะไรก็ได้หมดช็อตนี้ทำเอาเหล่า เอฟ ซี เขินม้วนตัวเป็นเกลียวขณะที่ในอินสตาแกรมหนุ่มนนกุลก็ได้ปาภาพคู่รัวๆหลายคนอดใจไม่ไหวต้องเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำว่าอาหารคาวก็กลายเป็นอาหารหวานไปในพริบตาค่าคุณผู้ชม ขอบคุณที่รับงานคู่ให้ชาวด้อมได้มีความสุขนะคะ เมื่อไหร่จะเรียกที่รักนะหม้อทอดอะถูกใจคนใช้ ส่วนนนถูกใจคำตอบพี่แอฟไหมคะเขาป้อนกันทำไมเราเขินเป็นการทำอาหารคาวที่หวานเจี๊ยบออกอีเวนต์คู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะ คนดูยังเขินขนาดนี้คนบนเวทีเขินจะขนาดไหนครับบ